สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูคอหมูย่างค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เจ๊ขอมาแจกสูตรหน่อยกับสูตรหมักคอหมูย่าง เมนูที่เจ๊บอกเลยนะว่าเด็ดแน่นอน ใครจะเอาไปทำทานเป็นกับแกล้ม หรือเอาไปทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆก็ได้เด้อเอาละใครที่พร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้เราเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกมาหมักหมูกันก่อน เทนมข้นจืดลงไปตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว สามเกลอ เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยคลุกเคล้าได้เลยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้เข้ากันดีได้เลย คลุกเคล้าไปเรื่อยๆจนเข้ากันดีค่ะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนำคอหมูใส่ลงไป ใส่ลงไปให้หมด จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้เข้ากันดี กับตัวคอหมูย่างได้เลย คลุกเคล้าไปเรื่อยๆจนเข้ากันดีค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนำไปเตรียมย่างค่ะ วางลงเตาให้สุกทั่วกันทั้งชิ้นดี พลิกกลับด้านให้โดนความร้อนจนทั่ว ย่างไปเรื่อยๆให้ฉ่ำดีเลย แค่นี้แล้วก็คือน่าทานมาก กลิ่นหอมสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เมื่อคอหมูย่างสุกดีแล้วไปค่ะนำขึ้นมาเตรียมไปหั่นได้เลย ต่อไปนำคอหมูย่างร้อนๆฉ่ำๆมาหั่นได้เลย หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำดีคือเนื้อฉ่ำมากน่าทานสุด เจ๊บอกเลยว่านี่แหละ ฉ่ำโดนใจ เมื่อหั่นคอหมูย่างเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนได้เลยค่ะ แล้วจะขาดน้ำจิ้มแจ่วไม่ได้ เทน้ำมะขามลงไป แล้วก็คนได้เลย คนให้น้ำมะขามของเราเดือดดี เมื่อน้ำมะขามของเราเดือดดีแล้ว ใส่พริกป่น ข้าวคั่วและบีบมะนาวตามลงไปค่ะ บีบใส่ลงไปเลยนะคะ จะได้ครบเครื่องดีละค่ะจากนั้นตามด้วยน้ำตาลปี๊บแล้วก็คนได้เลย คนส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันดีเลย จากนั้นปิดไฟค่ะ โรยต้นหอมผักชีตามชอบแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ น้ำจิ้มแจ่วทานกับคอหมูย่าง พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูคอหมูย่างพร้อมน้ำจิ้มแจ่วยิ่งได้ข้าวเหนียวร้อนๆสักหน่อยคือดีมาก เอาล่ะใครทำตามสูตรเจแล้วเนี่ยอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดเจกันบ้างนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ